วันนี้จะมาชวนคุยหัวข้อที่ว่า จะทำยังไงให้ไม่เป็นบ้าไปซะก่อนนะ คือมันเป็นบทสนทนาที่ผมคุยกับเพื่อนๆมันก่อน เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็คือกดดันมากนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ ไอ เรื่องการเกษียณวันก่อนมี เรียกว่าไวรัลของคำว่าอวสานใช่ไหมซึ่งมันก็สะท้อนอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะมันรู้สึกว่าคนก็กังวลนะฮะ การ disrupt ของเทคโนโลยี ซึ่งครั้งนี้มันโดน มันโดนเขาเรียกว่าโดน white collar คือโดนคนทำงานออฟฟิศอะอย่างมากนะฮะแล้วทุกอย่างก็ดูมันต้องเหนื่อยไปหมดนะฮะวิธีการรักษาใจยังไงไม่ให้มันเป็นบ้าไปซะก่อนผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดี นะครับที่จะมาชวนคุยกัน
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Brought to you by Peak โปรแกรมบัญชีออนไลน์มี Peak เอ ไอ ช่วยให้จัดการบัญชีอย่าง smart ทดลองใช้ฟรี สามสิบ วันที่ peak account dot com โอเค อันแรกนะฮะ แล้วอันนี้ผมว่าสำคัญมากนะครับ อันนี้คุณแม่ผมสอนมาเสมอเลยนะฮะ สมัยก่อนผมไม่ get นะฮะ แต่ว่ายิ่งอายุมากขึ้นเราก็ get มากขึ้นก็คือมองหาความสุข เล็กๆน้อยๆทุกวัน ต้องมีความสุขกับเรื่องเล็กๆให้ได้นะครับ สมัยก่อนน่ะแม่ผมก็ชอบเล่าว่าเวลาตอนเช้าเขาดูแบบ กระรอกมันปีน ต้นไม้แล้วก็ กระโดด นะฮะไปอีกต้นหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็ happy มากแล้วก็ดูกระรอกนะแล้วก็ดูนกมันมาเลี้ยงลูกมันให้ให้อาหารลูกอะไรเงี้ยคือมันเล็กๆน้อยๆนะฮะเป็นของที่แบบเราเห็นอยู่ทั่วๆไปโดยโดยเฉพาะของที่เป็นธรรมชาตินะของที่เป็นธรรมชาติเนี่ย คือมันอย่างงี้ฮะถ้าเราเนี่ยมีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆได้นะฮะชีวิตเรามันจะมีเขาเรียกว่าเส้น baseline ของความสุขอะที่ค่อนข้างสูง หมายถึงว่า เพราะว่าคุณมีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆได้แปลว่าวันหนึ่งคุณก็จะเจอเรื่องที่มีความสุขเยอะค่าเส้นเนี้ยของคุณมันจะสูงนะครับคำอธิบายของมันก็คือว่าถ้าค่าของเส้นนี้มันสูงเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอ่ะเดี๋ยวชีวิตเราอ่ะจะพาเรากลับมาที่เส้นนี้เสมอถ้าเส้นนี้มันต่ำ ต่อให้เราได้อะไรที่ที่เขาชอบยกตัวอย่างว่าต่อให้คุณได้ลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่วันที่หนึ่งอ่ะ เดี๋ยวคุณก็กลับมาตรงเนี้ยเพราะว่ามนุษย์เรามันจะวิ่งเข้ามาหาเส้น baseline ความสุขของตัวเองเสมอนะครับ เพราะฉะนั้น มันช่วยเรื่องนี้ด้วยแต่ผมคิดว่าอีกอันหนึ่งที่มันช่วยคือว่ามันช่วยฝึกให้เราอ่ะเป็นคน มองหาด้านที่ดีของอะไรบางอย่าง คนที่มีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยแปลว่าเขามองหาเรื่องที่ดีของสิ่งที่เขาเจอในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็น คนที่เขาเจอ ธรรมชาติที่เขาเห็น อาหารเครื่องดื่มที่ได้กินนะฮะเวลาที่ได้ใช้กับผู้คนอะไรพวกเนี้ย มันก็ทำให้เราเนี่ยเหมือนกับเห็นนะ ด้านที่ดีของทุกอย่างมากขึ้นชีวิตเราก็จะมีแต่ด้านดีเข้ามานะครับและมันยังมี การเขาคล้ายกับว่ามันมี halo effect นะส่งผลกระทบไป ไปถึงความสุขอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็ความสุขเนี่ยมันติดต่อนะมัน contagious ก็คือคนนึงมีความสุขแล้วอ่ะคนที่อยู่รอบข้างก็มักจะมีความสุขไปด้วยแล้วเราก็อยากอยู่กับคนที่เขามีความสุขง่ายๆนี่แหละ นะครับคนที่มีความสุขง่ายๆจะมีอีกอย่างนึงคือเขาจะไม่ค่อยขี้โมโหครับเพราะว่า ความน่าหงุดหงิดต่างๆที่มันเกิดขึ้นซึ่งส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรมากมายเช่นคนขับรถไม่ดีคนแซงคิวอะไรพวกนี้ซึ่งซึ่งมันก็คือของที่เรามีโอกาสเจอทุกวันเนี่ยคนที่มีความสุขง่ายๆเขาจะเขาจะปล่อยวางไอ้ความ น่ารำคาญใจเล็กๆพวกนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ข้อที่สองนะฮะก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ย เราต้องยอมรับความจริง เราความจริงว่า ชีวิตมันจะไม่ง่ายหลังจากเกิดอะไรบางอย่างขึ้นนะครับเช่น เราต้องยอมรับความจริงว่า เออว่ะการทำงานหน้าตามันจะเปลี่ยนไปเราอาจจะต้องเรียนอะไรใหม่ๆวันก่อนผมคุยกับอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมบอกว่า ผมมีความคิดว่า ในเร็ววันนี้เนี่ย มหาวิทยาลัยเนี่ย จะมีคนวัยผมอะที่อายุสี่ห้าสิบ สามสิบปลายเนี่ย ไปเรียนเยอะไม่แพ้กับนักเรียนที่เป็นเด็กอะดีไม่ดี ถ้าบางมหาวิทยาลัยปรับตัวได้ก่อนเนี่ย อาจจะได้นักเรียนกลุ่มนี้เยอะมากกว่าเด็กนักเรียนเดิมอีก นะครับ ซึ่งนักเรียนกลุ่มนี้เขาก็ไปเรียนหนังสือแหละแต่ว่าเนื่องจากว่าเขาอายุ สี่ห้าสิบ แล้วผ่านการทำงานมา อาจจะหลายสิบปีแล้วเนี่ยวิธีคิดของเขาก็จะไม่เหมือนกับเด็กๆสิ่งที่เขาต้องการก็จะไม่เหมือนมหาวิทยาลัยไหนที่ ไป serve needs ตรงนี้ได้นะฮะคือเด็กเนี่ยเด็กๆเนี่ยเราเรียนเนี่ยเราเรียนหนังสือเนี่ยเราอยากจะสอบได้คะแนนดี เพื่อปริญญาหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับแต่สำหรับผู้ใหญ่เนี่ยนะฮะการเอาไปใช้ได้ในจริงในงานเนี่ยอาจจะสำคัญกว่าเยอะเลยเราต้องใช้แบบเร็วด้วยหมายถึงว่าต้องสำเร็จรูปพอสมควรนะฮะไม่ใช่ว่า เรียนแล้วแบบโอ้โหอีกสิบปีถึงจะใช้ได้เงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ ถ้าใครเห็นตรงนี้ก็ก็น่าจะน่าจะทำให้มหาลัยไหนเห็นก่อนนะซึ่งทุกวันนี้เขาก็มีคอร์สสอนผู้ใหญ่เยอะอยู่แล้วนะฮะแต่ว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ต้องจูนนิดนึงเพื่อให้มันแบบ ถูกถูกกับกลุ่มลูกค้าก็เหมือนขายของอะนะครับผมว่านี้ดีนะฮะแล้วก็ทุกอย่างอ่ะคือโลกมันเปลี่ยนเราก็ต้องยอมรับว่าความจริงมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นะครับทุกอย่างไม่เหมือนเดิมนะครับมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เราไม่ชอบด้วยซ้ำ นะครับแต่เราเราไม่ต้องโอเคก็ได้นะเพียงแต่ว่าเรารู้ว่าเราจะฟื้นตัวขึ้นมานั่นก็คือ คือเหมือนที่เขาพูดพูดกันเรื่องแบบเรื่อง resilience เรื่องอะไรแบบนี้นะครับ อืมอีกอันนึงออกกำลังกายอ่านะฮะคืออันเนี้ยนะฮะพอยิ่งอายุเยอะขึ้นเนี่ยนะครับ เราจะรู้เลยว่าจิตใจที่ไม่แข็งแรงเนี่ยมันอยู่ในร่างกายมันจะทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงไปด้วยนะฮะและร่างกายที่ไม่แข็งแรงก็จะทำให้จิตใจไม่แข็งแรงไปด้วยมันจะวนเป็นอย่างนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยจึงคุ้มค่ามากแล้วควรออกทุกวันด้วยเพราะมนุษย์เรามันต้องเคลื่อนไหวทุกวัน นะครับ เราวิวัฒนาการมาเพื่อการขยับตัว เราอายุเยอะขึ้นเราสูญเสียมวลกล้ามเนื้องานวิจัยมากมายบอกว่าการไม่ออกกำลังกายนะฮะเพิ่มความเครียดเพิ่มความวิตกกังวล นะครับแล้วก็ไปกระทบเรื่องความจำนะฮะการออกกำลังกายเนี่ยช่วยให้คุณวิตกกังวลน้อยลงเศร้าน้อยลง รู้สึก เรียกว่า มีความสุขกับชีวิตมากขึ้นดังนั้น การออกกำลังกายจึงเป็นเหมือนกับ กระบวนการเติมเชื้อเพลิงให้กับร่างกายเราวิธีหนึ่งนอกจากการกินแล้วและการนอนนะฮะเพราะฉะนั้นไปโฟกัสเรื่องนี้ เยอะๆนะ ไปโฟกัสเรื่องนี้เยอะๆออกกำลังกายเยอะๆแล้วปัญหาคุณมันจะไม่ มันจะจัดการได้ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นวันที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยอย่าลืมนะฮะไปออกกำลังกายแค่เพียงวันละสักครึ่งชั่วโมง ก็พอแล้วนะครับถ้าถามว่าจะเอาเวลาที่ไหนไปออก ก็ต้องบอกว่าเอาเวลาไถมือถือแหละ ไปออกดีที่สุดนะฮะลด entertainment จากหน้าจอแล้วก็ไป entertainment ร่างกายตัวเองด้วยการไปออกกำลังกาย นะครับแล้วก็อย่างที่เราพูดกันในทุกๆคลิปคือออกกำลังกายที่ดีควรจะมีทั้งสามอย่างนะครับ cardio strength แล้วก็ flexibility ทำได้นะครับทำได้ พูดออกกำลังกายก็พูดถึงนอนหลับเลยกันนะครับ มนุษย์เราเนี่ย การนอนหลับสำคัญยิ่งนะครับจะว่าไปอาจจะเป็นพื้นฐานของทุกอย่างเลยถ้าพูดถึงเมื่อกี้เราพูดถึงออกกำลังกายสำคัญนอนหลับอาจจะสำคัญกว่าอีกเพราะถ้าเกิดว่าคุณนอนไม่ดีออกกำลังกายเยอะ ก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนักนะฮะอาจจะแย่ลงด้วยซ้ำนะครับแต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเวลาคุณนอนไม่ดีคือเรื่องอื่นมันจะรวนไปหมดเริ่มต้นจากเรื่องกินก่อนมันจะไปรบกวนรบกวนฮอร์โมนเกรลินเลปตินที่เป็นฮอร์โมนความหิวความอิ่ม นะฮะคนนอนน้อยก็จะกินเยอะอะไรแบบนี้มันไปทำลายฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการ regulate ความเครียด นะฮะคุณจะ หงุดหงิดง่ายเครียดง่ายรู้สึกว่าทุกอย่างมันหนักไปหมดการนอนเนี่ยจริงๆมันคือการฟื้นฟูทำความสะอาด สมองจัดระเบียบจัดไฟล์ นะฮะซ่อมแซมอะไรต่างๆนะฮะ แล้วก็การนอนที่ดีเนี่ยนะฮะการนอนที่ดีเนี่ยมันช่วยให้เราจัดการกับความบ้าคลั่งของโลกนี้ได้เป็นอย่างดีนะ นะฮะพอคุณนอนเยอะคุณจะ อี คิว สูงนะมันจะเป็นเรื่องธรรมดามันจะรู้สึกว่า เออว่ะ บางทีเนี่ยไอ้ปัญหาที่เราคิดว่ามันใหญ่ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยมันมาจากเรานอนไม่พอนะครับมันมีมุมนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องนอนให้พอจริงๆแล้วก็ซีเรียสมากว่า เป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดอะไรก็ตามที่มารบกวนการนอนของคุณต้องจัดการไม่งั้นคุณจะเรื่องอื่นมันจะเละไปหมด นะครับ ข้อต่อมาคืออยู่ข้างนอกให้เยอะๆมนุษย์เราทุกวันนี้อยู่ในในอาคารเยอะเกินไป นะฮะเราควรจะต้องโดนแดดโดนตอนเช้านี่สำคัญมากเป็นการตั้ง circadian clock นะครับทำให้เรานอนหลับดีขึ้นทำให้เราหลับเร็วขึ้นทำให้เมลาโทนิน ในตอนกลางคืนหลั่งมากขึ้นนะครับแต่ถ้ามีเวลาเนี่ย การได้ไปเดินในสวนสาธารณะนะครับสวนอะไรก็ได้นะถ้าที่บ้านมีสวนก็ยิ่งดีนะครับใช้เวลาข้างนอกอะนะฮะถ้าคุณมีเวลาจริงๆไปเดินป่า ก็ดีนะฮะถ้ามีเวลานะครับ แล้วก็ถ้าสามารถทำได้นะฮะอยู่ท่ามกลางแสงแดดเนี่ยถอดรองเท้าเดิน บนพื้นหญ้าอันนี้ดีจริงๆนะที่เราเรียกว่า grounding นะครับมีการพิสูจน์มาทางงานวิจัยว่าช่วยลด ความวิตกกังวลได้เยอะมากแล้วโลกที่แบบบ้าๆบอๆเนี่ยมันก็จะดูสงบขึ้นนิดนึงนะฮะ อันต่อมาครับก็คือว่า จำกัด ข่าวสารและโซเชียลมีเดียข่าวก็จำเป็นจะต้องรู้แต่เราไม่จำเป็นจะต้อง รู้เยอะมีคนเขียนไว้เป็นนักจิตวิทยานะครับเขาบอกว่าใช้สื่อเหมือนกับยาให้มันเหมาะกับโดสเหมาะกับคุณนะครับบริโภคด้วยความมีสติ และป้องกันจิตใจไม่ให้เต็มไปด้วยอะไรมากเกินไปนะครับกลยุทธ์ที่แนะนำกันก็คือว่าไม่อ่านข่าวเดียวกันหลายๆรอบ นะฮะอ่านทีเดียวพอแล้วไม่ต้องไปเสพดราม่า นะครับ โซเชียลมีเดียจำกัดเวลาการใช้เราก็ หลายๆข่าวที่คุณเห็นนะไม่ต้องไปเสียเวลาอ่านเลยเพราะว่ามันเป็นแค่ความคิดเห็นและอคติ นะครับ อีกอันหนึ่งคือการ การเขียนการเขียนเป็น escape ชนิดหนึ่งนะครับ การเขียนเป็นเครื่องมือที่มนุษย์เนี่ยเอาไว้ใช้ในการบำบัด ความเศร้านะเวลาคุณไปหาจิตแพทย์ในหนึ่งสิ่งที่เขาจะให้คุณทำก็คือเรื่องการเขียนนะฮะเป็น journal แบบนี้นะครับลดความวิตกกังวลได้นะครับช่วยให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นนะฮะ ช่วยคุณไปเจอของบางอย่างที่คุณ อาจจะไม่เจอ นะครับการเขียนก็ดีมากต่อมาคืองานอดิเรก คุยกันเนี่ยบอกว่าเอองานอดิเรกเนี่ยต้องมีนะฮะยิ่งอายุมากขึ้นต้องมีงานอดิเรกเนี่ยไม่ใช่การแบบการไถมือถือไม่เป็นงานอดิเรกนะครับดูซีรีส์ก็ไม่เป็นนะครับ ช้อปปิ้งก็ไม่เป็นนะครับเอาจริงๆนะออกกำลังกายที่คุณเล่นเพื่อความแข็งแรงของร่างกายเช่นแบบที่ผมชอบยกเวทหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ อืมก้ำกึ่งแล้วกันไม่ไม่เชิงถ้างานอดิเรกเนี่ยตีเทนนิสอย่างเงี้ยใช่เตะบอลอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าอันเนี้ยคุณไม่ได้ไปเพื่อความ แบบ คือวัตถุประสงค์มันมีมีเรื่องอื่นที่มากกว่าแค่เราเราอยากจะดูแลร่างกายใช่ไหมมันจะมีเรื่องแบบคือเราชอบอะนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบวิ่ง หรือว่าคุณไปยกเวทแล้วคุณ enjoy มากๆเหมือนคุณไป เล่นกีฬาแบบแบบเตะบอลอะไรเงี้ยก็คงจะนับแบบนั้นได้ นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเรารู้สึกแบบโอ้ฉันไม่เคยชอบเลยแต่ฉันมาเพราะว่ามันดีอย่างเงี้ย งานอดิเรกมันต้องชอบเหมือนกันนะคืองานอดิเรกไม่ชอบนี่ไม่น่าจะเรียกงานอดิเรกได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณชอบมันก็โอเคนะครับแต่ผมเชียร์ว่างานอดิเรก อื่นๆเนี่ย มันช่วยฮีลจิตใจจริงๆนะที่มันเป็นแบบผมคิดว่ากลุ่มที่ดีมากอันหนึ่งก็คือกลุ่มที่เรา ต้อง ทำงานด้วยตากับมือประสานงานกัน นะครับเช่น สมัยก่อนก็มีคนชอบถักไหมพรมนะฮะ อบขนมทำอาหารเล่นดนตรี นะฮะวาดรูป นะฮะ ทำอะไรงานฝีมือนะครับงานฝีมืองานช่างงาน งานอาร์ตทั้งหลายอะนะฮะจะปั้นหม้อจะอะไรพวกเนี้ยนะฮะมันเป็นงานอดิเรกที่แบบ คือมันมันดึงจิตคือเวลาคุณทำอะไรพวกนี้คุณจะต้องตั้งใจมากนะฮะแล้วแล้วคุณสนุกด้วยเนี่ยมันก็จะดึง เหมือนกับ เอาความวิตกกังวลอะไรของเรามันลดลงไปนะฮะ เพราะฉะนั้น เชียร์ว่าทุกคนควรจะมีงานอดิเรกจริงๆนะครับถ้ายังนึกอะไรไม่ออก นะฮะลองลองเครื่องดนตรีก็ดีหรือลองวาดรูปก็ได้นะครับ ต่อมาก็คือนะครับ ต้องมีความหวังเออนี่จริงช่วงนี้เนี่ยคนแบบซึมซึมมีความหมดหวังกันเยอะแต่ต้องมีความหวังนะมนุษย์เรามันอยู่ได้ด้วยความหวังเวลาเรามีความหวังเนี่ยมันคือการที่เราปฏิบัติกับสิ่งรอบข้างอย่างที่เขามีความหวังด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดว่ายิ่งคุณเป็นหัวหน้าทีมเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วคุณไม่มีความหวังนะคนอื่นเขาก็ไม่มีความหวังมัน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 ส่งต่อกันมากนะครับต้องต้องหาวิธีการรักษาความหวังไว้อาจจะเป็นการ เป็น self talk ก็ได้หรือว่าคุณจะ บางทีความหวังมันมาในรูปแบบของอะไรรู้ไหมของการลงมือทำนะคือคุณทำอะไรปุ๊บเนี่ยแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำอันนี้ได้ว่ะมันก็มีความหวังเพิ่มขึ้นมากมายในเรื่องอื่นด้วยนะฮะ สุดท้ายคือในโลกที่วุ่นวายแบบนี้วิธีการที่จะไม่ให้คุณเป็นบ้าไปซะก่อนเนี่ยอันหนึ่งสำคัญมาก คือต้องหาเวลาอยู่เงียบๆทุกวันนะฮะนั่งสมาธิดีแน่แต่ว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยผมนั่งเฉยๆคือไม่ได้นั่งสมาธิด้วยนะเหมือนกับ นั่งเฉยๆปล่อยให้ใจมันลอยไปอย่างนั้นนะฮะ บางทีอย่างสมมติว่าไปห้างเนี่ยสมมตินะฮะผมไปนั่งร้านกาแฟแล้วผมก็คือนั่งแล้วก็ดูคนอะ โดยไม่ได้ดูใครเป็น specific เนี่ยคือดูคนเดินไปเดินมาเนี่ย นะฮะแล้วรู้สึกว่าเออมันจิตใจมันก็สงบขึ้นนะในมุมนั้นนะครับ ก็นี่แหละฮะทุกวันนี้โอ้โหเหนื่อยจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยลองหาเรื่อง เล็กๆน้อยๆพวกนี้เนี่ยทำให้ใจเรามัน สบายมากขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับ เออสำหรับท่านที่ ฟังเราทาง YouTube นะฮะเราแจกของดีกว่าอ่ะแจกนี้แล้วกันนะฮะอ่า ไม่เคยแจกเลยมั้งอันเนี้ย Skin Barrier Serum เซรั่มสีเขียวนี่ใครไปทำหัตถการมาพวกนี้นะฮะหรือว่าใครรู้สึกว่าผิวอ่อนแออะไรเงี้ยนะครับ ใช้นี่ได้ดีมากเลยนี่นะฮะ ชุด นี่ Skin Barrier จากสิบรางวัลมาคอมเมนต์กันหน่อยว่าคุณใช้วิธีอะไร ในการจัดการกับตัวเองไม่ให้ เรียกว่าไม่ให้ความยุ่งเหยิงวุ่นวายของโลกใบนี้เข้ามากระทบใจคุณได้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะฮะเราพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Presented by Peak โปรแกรมบัญชีออนไลน์มี Peak เอ ไอ แนะนำการบันทึกบัญชีอัตโนมัติสะดวกรวดเร็วลดข้อผิดพลาดจัดการบัญชีได้อย่าง smart ทดลองใช้ฟรี สามสิบ วันที่ พีค แอคเคานต์ ดอท คอม ศรีจันทร์ Perfect Skin Glow Primer Primer สูตรผิว glow นะครับเนื้อเจลบางเบาผสานผงมุกที่ช่วยให้กระเจิงแสงอำพรางรูขุมขนและริ้วรอยให้แลดูเล็กลงนะครับมอบผิวฉ่ำวาวเล่นแสงอุดมไปด้วยสกินแคร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเอทายาเซรามายวิตามิน อี และวิตามิน ซี ให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นยาวนานกว่า สิบสอง ชั่วโมงนะครับรวมถึงกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะครับ